สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมนำเอาพระกลีบบัวนะครับ พระกลีบบัว เนื้อเมฆพัตรนะครับ เนื้อเมฆพัตรนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปรูปพระนะครับ ด้านหลังจะมียันนะครับ นะครับ มียันนะครับ พระเนื้อเมฆพัตรนี้ จะคุ้มครองป้องกันภัยให้ผู้ให้ผู้ครอบครองนะครับ โดยเฉพาะภัยจากธรรมชาตินะครับ เช่นฟ้าผ่า ลมพายุนะครับ น้ำท่วม ไฟป่าไฟไหม้นะครับนะครับแผ่นแผ่นดินไหวนะครับ ท่านจะไม่ประสบภัยเหล่านี้ด้วยครับ เป็นเพราะว่าโดยอำนาจพระพุทธคุณของพระกลีบบัวเนื้อเมฆพัตรนี้นะครับ ถ้าใครได้ครอบครองไว้จะคุ้มภัยเหล่านี้ได้แล้วก็ยังมีพุทธคุณทางด้าน ให้ให้โชคลาภด้วยนะครับนะครับ เท่าที่ผ่านมานี่คนก็บอกว่าที่ครอบครองที่ท่านบอกว่าจะจะได้โชคลาภเนืองๆนะครับ